ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ลองปลดหนี้เร็วเปลี่ยนชีวิตได้ ด้วยคาถาเงินล้าน กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คาถาเงินล้านเป็นสุดยอดพระคาถา มีหลักฐานที่มาของพระคาถายอดพุทธคุณ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน คาถาเกิดจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปานและหลวงพ่อรวย เพื่อนำมาสวดมนต์ภาวนาสร้างสมาธิ สติปัญญา เสริมบุญบารมีให้แก่ชีวิต พระคาถาเงินล้านเรียกว่าเป็นสุดยอดของพระคาถา มีหลักฐานที่มาของพระคาถายอดพุทธคุณ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน นับตั้งแต่พระคาถาประทาน โดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสองพระองค์ คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สามในภัทรกัปนี้ คาถาจากพระปัจเจกพุทธเจ้า สืบสายจากหลวงพ่อป่านวัดบางนมโค มอบแก่ลูกหลาน โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง ท่านหลวงปู่อิน ท่านย่าสรี ท่านพระเจ้าแม่มัทรี บริวารท้าวเวสสุวรรณ นำคาถามาบอกกับหลวงพ่อ ก็มีประวัติปรากฏเกี่ยวข้องกับคาถาเกินจะกล่าวได้ทั้งหมด อานุภาพของพระคาถาทั้งปัดอุปสรรคเหตุร้ายไม่เกิดเมตตามหาลาภ ค้าขายดีเรียกเงินแสนเงินล้าน เร่งลาภให้เร็วขึ้น ลาภไม่ขาดสาย เมื่อยกคาถาขึ้นสวด อำนาจพุทธคุณก็อาจจะทำให้ผู้ที่สวดนั้นมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ทั้งกายวาจาและใจ ก็มีเดชดึงดูดเหนี่ยว นำแต่สิ่งดีๆให้ปรากฏเป็นโชคลาภเงินทอง ความสุขความเจริญและมีสุขติสุขเป็นที่สุด ก็เป็นได้ คาถาหนึ่งคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาเงินล้าน ให้หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำทุกวัน วันละ9จบ ให้ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัปปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ บูชา9จบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด คาถาที่2 คาถาเงินล้าน คาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์ของหลวงพ่อปาน ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม ใช้สวดภาวนาเวลาตื่นนอน3จบ หรือเวลาใส่บาตร1จบ ก่อนนอน3จบ หรือเวลาค้าขายจะทำให้มีโชคมีลาภทรัพย์มากมาย เรียกเงินเรียกทองโชคลาภค้าขายร่ำรวย คาถาที่3 คาถาเงินล้าน คาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาสัม สัจจานิเกรัสสะพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโมมหาลาภัง สัพพสิทธังภวันตุเม ควรสวดพระคาถาเงินล้านอย่างไร ผู้หมั่นภาวนาก่อนที่จะทำบุญให้ทานใดๆ หรือสวดมนต์ที่จะเข้านอนสม่ำเสมอมิได้ขาด ท่านว่าจักเป็นบุญบันดาลอันประเสริฐเลิศล้ำ ด้วยลาภผลเป็นเศรษฐีมิยากจน และควรสวดอย่างน้อยวันละ9จบเป็นประจำ หรือสวดวันละ30จบ หรือถ้าชีวิตกำลังตกในที่นั่งลำบาก แนะนำสวดพระคาถาวันละ108จบ แล้วจะเห็นทางออกของชีวิต คาถาบทนี้มีลาภมาก ใครที่ภาวนาไปแล้วจะมีความเป็นอยู่ เป็นสุข มีลาภสักการะมาก ถ้าทำจิตเป็นสมาธิ สมาธิสูงเท่าไหร่ ลาภมากเท่านั้น ขณะที่ภาวนาไม่ต้องไปอยากได้เงิน ได้ลาภ เพราะคาถาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคาถาเงินล้าน ผลก็เป็นไปตามนั้นจะมากจะน้อย ต่างกันก็ตามอัตภาพของบุญวาสนา ถ้าสมาธิสูงขึ้นมา จะทำมาหาได้ ลาภสักการะก็มากขึ้น จริงๆหนักๆเข้าก็มีหลายท่าน จิตเข้าถึงทิพย์จักขุญาณ สามารถรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ ได้ตามที่ตนปรารถนา อันเป็นผลมาจากพุทธานุสติของคาถาทิพย์จักขุ ก็จะแจ่มใสด้วยพุทธานุภาพ และเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้ง่ายค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังยังเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี ความดีย่อมเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ